สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศร ลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ คนเกิดวันอาทิตย์นะครับ มาดูกันว่าตั้งแต่วันที่ หก ไปจนถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ดวงดีของคนเกิดวันอาทิตย์จะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะครับ โอ้โห โชคดีมากที่มันมาอยู่ในด้านที่เป็นดวงดีของคุณนะครับ ก็นั่นหมายความว่าคุณจะโชคดีเกี่ยวข้องกับเรื่องของความยากลำบาก ความยากจนข้นแค้น ก็แปลว่าคนเกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้นะครับ อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนที่ยากไร้ แล้วนำโชคนำเรื่องดีๆมาสู่ตัวคุณนะครับ สัปดาห์นี้ถ้าคุณมีโอกาสเข้าไปช่วยเหลือผู้คนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตามนะครับ ล้วนแล้วแต่นำพาซึ่งความโชคดีมาให้กับคุณนะครับ ถ้าหากเป็นเรื่องของตัวคุณเองนะครับ ก็อาจจะหมายความว่าสัปดาห์นี้ถ้าคุณกำลังตกทุกข์ได้ยาก หรือกำลังเจอเรื่องลำบากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเงินทองทอง เรื่องความเจ็บป่วยนะครับ คุณจะโชคดี หมายความว่าน่าจะมีการแก้ปัญหาได้สำเร็จนะครับ อาจจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณนะครับ ทำให้คุณสามารถแก้ปัญหาที่กำลังอยู่ในช่วงสภาวะที่ยากลำบากได้นะครับ หรือถ้าเจ็บป่วยอยู่ก็น่าจะหมายถึงน่าจะฟื้นคืนแล้วก็หายเจ็บป่วย หายจากโรคภัยไข้เจ็บที่กำลังมีปัญหานี้อยู่ได้นะครับ สัปดาห์นี้ถ้าเป็นเรื่องการงานนะครับ ก็เหมาะอย่างยิ่งที่จะเข้าไปจัดการเรื่องของการแก้ปัญหาต่างๆนะครับ การฝืดเคืองความ เอ่อ เสียหายด้านต่างๆเนี่ยคุณน่าจะเป็นคนที่เข้าไปแก้ปัญหาได้นะครับ เรื่องการเงินก็ถึงแม้ว่าจะมีปัญหา ถ้าตัวคุณเองมีปัญหาก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้หรือหาทางออกที่จะแก้ปัญหาเรื่องของการเงินที่มันรั่วไหลหรือมีปัญหาได้ให้พลิกฟื้นกลับมาไม่มีปัญหาหรือมีในสภาพที่มันดีขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าอาจจะไปเกี่ยวข้องกับผู้คนก็หมายความว่าคุณอาจจะเอาเงินเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือผู้คนนะก็ทำให้ แก้ปัญหาพวกเขาได้แล้วคุณก็น่าจะได้รับโชคหรือได้รับสิ่งตอบแทนที่ดีๆกลับมาให้กับตัวคุณเองก็เป็นได้นะครับ ส่วนเรื่องของ เอ่อ ความรักนะครับ คนโสดที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ สัปดาห์นี้ไพ่ก็คงแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปสนใจเรื่องของความรักนะครับ อาจจะไม่ค่อยเป็นช่วงเวลาที่เหมาะนัก ก็เลี่ยงๆไปก่อนนะครับ หันไปโฟกัสเรื่องของการแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ เพื่อให้ทุกอย่างคลี่คลายไปในทางที่ดีจะดีกว่านะครับ ส่วนเรื่องคนที่มีคู่อยู่แล้ว อาจจะหมายความว่า ก็เป็นสัปดาห์ที่คงต้องโฟกัสกับเรื่องปัญหาต่างๆที่กำลังเผชิญอยู่นะครับ ก็ดูแลใส่ใจกันให้ดี แบ่งเวลาให้กันบ้างเพื่อจะได้รักษาอุณหภูมิของความรักให้มั่นคงและยั่งยืนต่อไปนะครับ ส่วนเรื่องของสุขภาพนะครับ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะกำลังฟื้นคืนจากความเจ็บป่วยถ้ามีนะครับ ก็โรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามาเบียดเบียน ก็มีโอกาสที่จะฟื้นคืนและดีขึ้นได้นะครับ แต่ถ้ายังสุขภาพแข็งแรงดีอยู่ก็ให้ระมัดระวังนะครับ อย่าประมาท ทุกๆเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บหรือสุขภาพนะครับ การออกไปข้างนอกนะครับ ก็ระวังเรื่องของการป้องกันดูแลตัวเอง เว้นระยะห่างทางสังคม แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับ ใส่หน้ากากตลอดเวลาจะได้ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ รวมถึง ถ้าเป็นเรื่องของ ความยากจน ความข้นแค้นหรือผู้คนที่เกี่ยวข้องที่คุณต้องไปเกี่ยวข้องนะครับ ก็ขอให้ระมัดระวังด้วยเช่นกัน เพราะว่าจะได้ไม่มีปัญหาตามมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วดวงร้ายจริงๆของคนเกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะครับ เรารู้ก่อนจะได้หาทางป้องกันไว้นะครับ แหมอยากให้มันขึ้นมาสลับที่กันนะครับ แต่เนื่องจากมันขึ้นมาในด้านดวงร้ายของคุณนะครับ คนเกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องการงานนะครับ ก็มันอาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับ แต่ว่าคุณต้องมีความรอบคอบ มีความระมัดระวัง มันมาทั้งพร้อมกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เป็นทั้งโอกาสที่ดี แต่ก็เป็นปัญหาที่อาจจะต้อง ทำด้วยความรอบคอบนะครับ แล้วก็ระมัดระวังสักหน่อยนะครับ สัปดาห์นี้คุณจะเฮงกับเรื่องของการแก้ปัญหา และเรื่องของความยากจนผู้คนที่ลำบากยากแค้นนะครับ แต่ว่างานหรือความเจริญก้าวหน้าต่างๆที่มันเข้ามาเนี่ย มันดูท่าเหมือนจะดี แต่ก็ต้องขอให้ระมัดระวังแล้วกันว่ามันมาด้วยพร้อมกับปัญหาหรือเปล่า หรือมันอาจจะตีความสอดคล้องกับดวงดีของคุณก็คือว่ามันมีโอกาสของงานที่เข้ามานะครับ แต่เป็นงานที่ต้องแก้ปัญหา งานที่ช่วยเหลือผู้คนนะครับ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโชคร้ายหรือดวงร้ายๆของคนอื่นก็ได้นะครับ งั้นก็ ให้พยายามเน้นช่วยเหลือผู้คนหรือแก้ปัญหา กับสิ่งต่างๆนะครับ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายเงินทองในสัปดาห์นี้นะครับ ขอให้มีความรอบคอบทุกๆการใช้จ่ายนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีโอกาสเสียหายการลงทุนอะไรต่างๆนี่ต้องเลี่ยงเลยนะครับ ถ้าไม่จำเป็นสิ่งที่คุณไม่มีความรู้ สิ่งที่คุณไม่มีความเข้าใจ แล้วก็ไม่ได้เข้าไปควบคุมด้วยตัวเองนะครับ เลี่ยงได้เลี่ยงไปการลงทุนต่างๆ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ ในสัปดาห์นี้อาจจะมีปัญหาได้นะครับ รวมถึงเรื่องของความรักก็เช่นกันนะครับ เมื่อกี้ก็ย้ำไปแล้วว่าให้ไปใส่ใจเรื่องของการแก้ปัญหาที่เกิดอาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ หรือดูแลเรื่องสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะครับ คนที่เอ่อเรื่องของสุขภาพก็เช่นกันนะครับ ก็ดูแนวโน้มเนี่ย น่าจะ ถ้าแข็งแรงดีอยู่ก็ให้ รอบคอบอย่าอย่าประมาทแล้วกันนะครับเพราะว่าอาจจะมีปัญหาสุขภาพจากการทำงานก็ได้นะครับแต่ถ้าใครที่เจ็บป่วยอยู่ก็มีโอกาสที่จะ ฟื้นคืนแล้วก็หายเจ็บป่วยได้ในเร็ววันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าและไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันอาทิตย์นะครับรับพรดีๆไปจากไพ่นะครับ พอสัปดาห์นี้ไพ่ก็ขออวยพรให้คนเกิดวันอาทิตย์นะครับเป็นสัปดาห์ที่มีเสน่ห์มีคนพบเห็นแล้วก็ชื่นชอบนะครับและขอให้เต็มไปด้วยแฟนคลับต่างๆทำอะไรเนี่ยคนรักคนหลงนะครับแล้วก็ขอให้ทำทุกอย่างด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทใส่ใจนะครับคุณก็จะประสบความสำเร็จได้นะครับก็ขอให้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ที่มีโชคมีลาภเข้ามานะครับแล้วก็สิ่งที่เป็นเรื่องแย่ๆขอให้มลายหายไปแล้วกลายเป็นเรื่องดีๆสำหรับคุณนะครับก็ขอให้คนทุกเกิดวันอาทิตย์ทุกคนโชคดีนะครับ